มาตอบคอมเมนต์ที่ถามว่าระหว่างลูกหัวนูนกับลูกหัวเรียบแบบไหนแรงกว่ากันนะครับ ถ้าตอบตามตรงเลยจริงๆแล้ว เท่ากันนะครับ พอๆกันไม่มีแบบไหนแรงกว่ากัน ซึ่งความจริงแล้วความลับในการทำเครื่องยนต์ให้แรงนั้นขึ้นอยู่กับอัตราส่วนการอัดนะครับ ยิ่งอัตราส่วนการอัดสูง รถก็ยิ่งแรง แต่ว่ามันก็จะติดเรื่องข้อจำกัดอื่นๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดอัตราส่วนการอัดสูงมากเกินไป ถ้าเราใช้น้ำมันที่มีค่าออกเทนต่ำรถก็จะเกิดการเคการน็อก ซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันแต่ละชนิด ก็จะเหมาะสมกับอัตราส่วนการอัด หรือมีค่าอัตราส่วนการอัดที่เหมาะสม อยู่ที่เท่าไหร่จะมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมถึงรถที่หัวลูกสูบเรียบกับหัวลูกสูบนูนเนี่ย ทำไมถึงมีความแรงที่เท่ากันนะครับ ถ้าในกรณีที่ เราเซตอัตราส่วนการอัดบนเหนือหัวลูกสูบเท่ากันนะครับ หมายถึงต้องเท่ากันนะครับ สมมติผมใส่ลูก ห้าสิบ มิล ห้าสิบ มิลของเวฟเนี่ย ถ้าเกิดเซตอัตราส่วนการอัดอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง กับ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง เท่ากันเนี่ย ความแรงก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็พอๆกันนะครับ แต่ที่เขาใส่ลูกหัวนูนเนี่ยก็เพื่อต้องการเพิ่มอัตราส่วนการอัดให้มากขึ้นนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ธรรมดาเนี่ยลูก ห้าสิบ มิล ลูกหัวเรียบถ้าเกิดเราใส่ลูกหัวนูนเข้าไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันจะเหลือน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้อัตราส่วนการอัดที่เพิ่มขึ้น สมมติเดิมๆอยู่ที่ เป็นค่าสมมตินะครับ สิบต่อหนึ่งเนี่ยเรา ถ้าเราเพิ่มหัวลูกสูบ เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้อัตราส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้อัตราส่วนการอัดอาจจะเพิ่มเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง หรือ สิบสองต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็เป็นเหตุว่าทำไมถึงลูกหัวนูนจึงทำให้รถแรงขึ้น เพราะเพราะลูกหัวนูนเนี่ยจะทำให้อัตราส่วนการอัด ในกระบอกสูบเพิ่มขึ้น จึงทำให้รถแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเซตให้กำลังให้อัตราส่วนการอัดเท่ากันเนี่ย มันก็จะแรงพอๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหัวนูนหรือลูกหัวเรียบก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ลูกหัวเรียบเราก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนการอัดให้สูงเท่ากับลูกหัวนูนได้เช่นกัน อย่างเช่น การ ลดพื้นที่บนฝาสูบนะครับ การปาดฝาสูบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำให้ อัตราส่วนการอัดของเครื่องยนต์เพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ